ไปเบิงภารกิจการลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะของท่านนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา นอกจากเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้นะคะ สู่ตลาดโลกสิเป็นจังไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
พื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ใน ห้า อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด รวมกว่า เก้าแสนแปดหมื่น ไร่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแนวราบไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ไว้ใช้ในฤดูแล้ง ทำให้ปริมาณน้ำต้นทุนที่เก็บกักมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็ตาม แต่มีพื้นที่รับประโยชน์จำกัด ส่งผลให้พื้นที่ส่วนใหญ่ยังมีปัญหาการขาดแคลนน้ำอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
เรื่องน้ำนี่แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันฝนฟ้าอากาศมันก็อยากบ่ค่อยดีคือเก่าเนาะค่ะบ่คือแต่ก่อนเดี๋ยวนี้มันก็อยากแล้งแห้งบ่อยๆเข้าทีนี้เราก็อยากให้ทางฝ่ายรับผิดชอบทางน้ำนั่นน่ะค่ะก็ให้เพิ่นส่งเสริมในเรื่องให้เรามีน้ำบ่ อั่น เฮ็ดคลองน้ำหรือว่าอิหยังมาให้จั่งซี้ค่ะ เขตอำเภอเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิ ลงมาฝ่ายชุมพลนี่สุรินทร์นี่ก็เป็นเขตทุ่งกุลาเนาะค่ะ แต่ว่าเราบ่มีชลประทาน เรา เราอยู่นอกเขตชลประทานค่ะ ก็อยากให้เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเกี่ยวกับน้ำมาให้ค่ะ
การลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดร้อยเอ็ดของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้าถึงหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้ติดตามเรื่องการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบเป็นภาพรวมของจังหวัด ซึ่งได้สั่งการให้กรมชลประทาน พิจารณาดูตามความเหมาะสมของโครงการความเร่งด่วน สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และการวางแผนในระยะยาว เช่นการขุดลอกลำน้ำเสียวใหญ่ ลำเสียวน้อย ลำพับเพลา ลำเตา และลำห้วยหินลาดจะช่วยให้สามารถเพิ่มปริมาณเก็บกักในลำน้ำธรรมชาติกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่รับประโยชน์รวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย ไร่ ทำให้เพียงพอต่อความต้องการตลอดปี และยังรวมไปถึงพื้นที่นอกเขตชลประทานอีกด้วย
เป็นที่ทราบดีว่าทุ่งทุ่งกุลาร้องไห้เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ของภาคอีสานมีอาณาเขตครอบคลุมถึง ห้า จังหวัดด้วยกันนะครับ มีศักยภาพในการพัฒนาข้าวหอมมะลิ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิที่พัฒนาอย่างมีคุณภาพและได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ ขอสั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ดูแลเกษตรกร การพัฒนาส่งเสริมการปลูกข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีกในพื้นที่กุลาร้องไห้ เพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตยกระดับรายได้ขึ้นไปอีกนะครับ
น นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เศรษฐาทวีสิน โดยระบุว่าข้าวหอมมะลิ จี ไอ ของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ และได้รับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาจากตัวแทนสหกรณ์การเกษตรเมืองร้อยเอ็ด หลังจากนี้ต้องมีการพัฒนาแพคเกจจิ้งให้สวยงาม น่าดึงดูด พร้อมกับกำชับให้มีการจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิคุณภาพสูง รวมถึงนำเทคโนโลยีการพัฒนาผลผลิตมาช่วยยกระดับรายได้ ซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีที่นายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายเพิ่มเติม เพื่อสนับสนุนส่งเสริมและเชื่อมโยงตลาดข้าวหอมมะลิชั้นยอด ทั้งคุณภาพและความอร่อย เพื่อจะได้ก้าวไปสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศในทุกช่องทาง ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงาน